สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารู้จักกับร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเป็นที่นิยมและป๊อปมากๆใน Facebook ค่ะคนมากันเยอะมากรถจอดกันเยอะแยะและรถเต็มมากนั่นคือร้านก๋วยเตี๋ยวเก่งกิ๊ฟบ้านน้อยซอยลึกนะคะอยู่หลังพืชสวนโลกเปิด Google Map มาเลยค่ะ search ก๋วยเตี๋ยวเก่งกิ๊ฟมาถึงปุ๊บจอดรถเดินเข้ามาในร้านอย่างนี้เลยนะคะขั้นตอนการสั่งอาหารทำนี้ค่ะเดินเข้ามาต่อคิวคุณพี่ตาชรอค่ะรอระหว่างรอสามารถ enjoy กับน้องปลาในตู้ได้นะคะแต่ห้ามกินนะอยู่ <laughs> จากนั้นค่ะมาสั่งอาหารกับคุณพี่คนนี้นะคะสั่งเลยค่ะเอาเส้นอะไรแล้ว top ด้วยอะไรนี้มีข้อไก่น่องไก่หมูสับหมูลูกชิ้นมีคากิมีต่างๆเลือกไปได้เลยค่ะจากนั้นมาใส่ผักชีและที่เก๋คือกากหมูกระเทียมเจียวอยากใส่อะไรใส่ไปค่ะ ผักสดมาตรงนี้เองนะคะพริกทงพริกไทยเหยาะเข้าไปค่ะอยากใส่เยอะก็ใส่เยอะอยากกินน้อยก็ใส่น้อยแล้วเอาช้อนกับตะเกียบคู่ใจมาวางที่โต๊ะตาชนี่เลยมีเกี๊ยวนะคะมีเกี๊ยว10 บาทชาเย็น10 บาทไปซื้อเอาค่ะเพิ่มเติมเนี่ยเครื่องเยอะมาก เครื่องเยอะแคบหมูซื้อเองนะคะเพิ่มเติม10 บาทเท่านั้นดูความเครื่องนี่ค่ะนี่ค่ะดูหน้าตา รู้เลยว่าอร่อย <laughs> แน่ตาชยกนิ้วให้ แน่นอนจากนั้นจำสีจานนะคะจำสีจานแล้วมาจ่ายเงินตรงที่คุณลุงกับคุณป้าอยู่ตรงนี้นะคะ